ทุกคนกลัวไหมครับว่าแก่แล้วเงินจะไม่พอใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ารายได้ของเราไม่ได้แน่นอนทุกเดือน จริง ๆ แล้วรัฐบาลเขามีตัวช่วยอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่ากอช แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันมีหรือรู้แต่ไม่รู้ว่ามันดียังไง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆครับ กอช ย่อมาจากคำว่ากองทุนการออมแห่งชาติ มันคือกระปุกออมวัยเกษียณสำหรับคนที่ไม่มีบำนาญจากงานประจำ หลักคิดสั้นๆ ก็คือว่าคุณออม รัฐช่วยออม พอคุณอายุ 60 ปี คุณก็จะมีเงินบำนาญใช้ทุกเดือน โดยไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะไม่มีเงินใช้ตอนแก่ แต่พอไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วถามว่าใครออมได้บ้างล่ะ ถ้าคุณเป็นคนไทยอายุ 15-60 ปี ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาฟรีแลนซ์พ่อค้าแม่ค้า หรือเกษตรกรออมได้หมดนะครับ แม้แต่คนที่มีประกันสังคมมาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 ก็ยังออมได้ด้วยครับ แต่ถ้าคุณเป็นข้าราชการหรือว่าพนักงานบริษัทที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่แล้ว หรือมีกองทุนประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 แบบนี้ออมไม่ได้นะครับ เพราะคุณมีสวัสดิการชราภาพอยู่แล้ว แล้วออมยังไงล่ะ ผมอยากจะตอบแบบ direct sale ที่เขาบอกเลยว่ามันง่ายมากเลยนะซาร่า เริ่มต้นแค่ 50 บาทก็ได้แล้วนะครับ และที่สำคัญไม่ได้บังคับนะครับว่าเราจะต้องส่งทุกเดือน เดือนไหนมีเงินก็ส่ง เดือนไหนเงินตึงก็ข้าม ไม่โดนปรับอะไรทั้งนั้น คุณออมได้สูงสุดปีละ 30,000 บาทเลยนะครับ นี่คือเงินที่รัฐให้มาฟรีๆ ไม่ต้องคืน แต่ถามว่าเราจะได้เงินคืนเมื่อไหร่ล่ะ ตอนคุณอายุครบ 60 ปี คุณจะได้รับเงินเป็นบำนาญรายเดือน มันมี 2 แบบนะครับ ถ้าคำนวณแล้วคุณได้เงินเกินเดือนละ 600 บาท คุณจะได้รับเงินบำนาญจำนวนดังกล่าวทุกเดือนไปจนเสียชีวิตเลยครับ ถึงเงินในบัญชีจะหมดไปแล้ว ก็ยังได้รับต่อ แต่ถ้าคำนวณแล้วได้น้อยกว่า 600 บาท กองทุนจะจ่ายให้คุณเดือนละ 600 บาทไปเรื่อยๆ จนกว่าเงินในบัญชีคุณจะหมด แล้วถ้าเรากลับดาวอังคารก่อนอายุ 60 ล่ะ เงินมันจะหายไปไหม ไม่หายเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ คนที่เราตั้งชื่อไว้เป็นผู้รับผลประโยชน์ หรือทายาทของเราเขาจะได้รับเงินคืนทั้งหมดในบัญชีไปเป็นก้อนเลยครับ ทั้งเงินที่เราออม เงินที่รัฐให้ และกำไรทั้งหมด ลองนึกภาพ 2 คนนะครับ คนแรกรู้เรื่องกอช ตั้งแต่อายุ 25 ออมเดือนละ 1,000 บาท พอ 60 ปี มีเงินบำนาญใช้ทุกเดือนไม่ต้องขอลูกขอหลาน อีกคนไม่รู้ไม่ออม พอแก่ก็กลายเป็นภาระของครอบครัว เงินหมดตัว คุณอยากจะเป็นคนไหนครับ นี่คือหลักประกันที่รัฐเขามอบให้กับคนที่ทำงานอิสระทุกคน อย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปนะครับ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเห็นภาพชัดขึ้นนิดนึง เก็บไว้ดูซ้ำได้เลย หรือถ้าคุณนึกถึงใครบางคนที่ควรรู้เรื่องนี้ส่งต่อให้เขาก็ได้นะครับ